สวัสดีครับพี่น้องชาวช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย ครับ มื้อนี้ทางหลังนี่ก็เห็นเป็นต้นโกโก้นะครับ เป็นป่าโกโก้ มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดแปลงนะครับ ก็คือมาตีหญ้า มาเลิกสายนะครับ เลิกสาย PE ที่วางให้ระบบน้ำนะครับ เพราะว่าคิดว่าสิงหากันยา คันฝนบ่ตกก็คือสิ อันใดก็คือสิตายเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาสายออกเพื่อจะได้ทำความสะอาดแปลงให้ได้ ให้มันเตียนนะครับ แล้วก็ทุ่นค่าแรงที่จะถากหญ้านะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ใช้บักจกถากนะครับ ใช้บักจกถากนำร่อง เพราะว่าตีได้แค่รวงนี้นะครับ รวงยาว มื้อนี้มากับรถคู่ใจนะครับ ที่ใส่โรตารี่ตี มื้อนี้จะเอาขี้ไก่เทใส่รอบๆโคนนำนะครับ เทใส่รอบๆโคนแล้วก็สิเอาโรตารี่ตีอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันหมุนหญ้าไปนำกันกับขี้ไก่ หลังจากนั้นก็สิปล่อยให้หญ้ารกนะครับ ช่วงประมาณกันยาตุลานี่สิปล่อยให้หญ้าขึ้นเลยนะครับ เพื่อหยัง เพื่อจะได้ตัดเอา บัดนี้ตัดเอาหญ้าไปใส่โคนต้นมันนะครับ นี่คือการ เราให้ปุ๋ยโดยธรรมชาตินำนะครับ ปุ๋ยนี่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ซึ่งเป็นขี้ไก่เอามาจากฟาร์มนะครับ เตรียมเรียบร้อย หลังจากนี้ก็สิเอาขี้ไก่ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็จั่งเอาโรตารี่ตีอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ นี่ก็เป็นการใส่ขี้ไก่นะครับ ให้กับต้นโกโก้นะครับ โอ้ย บ่เคยเงียบเคยเหงาครับ สวนลุงชวน ชีวิตคิดไปเรื่อยครับ อยู่ติดทางรถไฟพี่น้อง ครับ หลังจากตีหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเป็นสภาพนี้นะครับ ก็จะเหลือแต่นำโคนต้นที่จะต้องได้เอาบักจกมาเฮ็ด นี่ก็คือการทุ่นแรงงานไปได้หลายนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องมือ เราก็มีอันใดก็ใช้อันนั้นเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการทำสวนนะครับ ก็เฮ็ดแบบพอเพียงนะครับ พึ่งตนเองหลายๆนะครับ เฮ็ดผสมผสานหลายๆอย่างไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้เบิ่งจำพวกโกโก้นะครับ ครับพี่น้อง หลังจากตีหญ้าหรือว่าทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปนั่งคุยกันจักหน่อยนะครับ เรื่องโกโก้ เป็นหยังจึงต้องเลือกปลูกโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ พืชกระแส และก็เป็นพืชยั่งยืนนะครับ ครับ เฮาก็เฮ็ดงานเรียบร้อยนะครับ แดดร่มลมตก ก็มานั่งคุยกัน ครับ เรื่องโกโก้นี่ คลิปก่อนๆมาก็เว้าบ่ละเอียดปานใดนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเว้าเรื่องโกโก้อย่างเดียวล้วนๆนะครับ โกโก้นี่เป็นทั้งพืชกระแสครับ เป็นทั้งพืชเศรษฐกิจ เป็นทั้งพืชที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็เป็นพืชพันธสัญญา เป็นสี่อย่างครับ ตอนเนี้ยอยู่สำหรับสวนผม เป็นพืชกระแส เพราะหยังล่ะติ เป็นพืชกระแสก็เพราะว่าตอนนี้เขากำลังฮิตนะครับ ว่าโกโก้นี่ปลูกแล้วสิมีรายได้ค่อนข้างดีนะครับ นั่นคือกระแส เป็นพืชเศรษฐกิจก็คือสามารถนะครับ เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้ตลอดปีนะครับ ตลอดอายุเขาที่เขาให้ผลผลิตนะครับ เพราะจะได้เก็บ ถ้าเขาเฮ็ดผลผลิตติดแล้วนี่ เขาบอกว่าต่อเนื่องเก็บทุก 15 วันถึง 20 วันนะครับ นั่นคือเป็นพืชเศรษฐกิจ พืชที่สามารถก่อให้เกิดรายได้ พืชที่ยั่งยืนนะครับ ก็คือโกโก้เป็นพืชที่มีอายุยืนนะครับ ผมเองก็บ่เคยเห็น บ่เคยรู้มาก่อนดอกว่าโกโก้มันเป็นจั่งใดนะครับ พอเข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วว่า โกโก้มันเป็นอายุยืน น่าจะเป็นพืชที่ยั่งยืนมั่นคงส่งต่อได้นะครับ ก็บ่เคยเห็นนะครับ ว่าต้นมันเป็นจั่งใดแต่ก่อน แต่ว่าหลังๆ มาก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาปลูกโกโก้ เอาไว้ที่สวนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชหลักนะครับ ตอนนี้เป็นพืชหลักนะครับ ของสวนนี้ เพราะฉะนั้น แล้วก็เป็นพืชพันธสัญญานะครับ ไอ้พันธสัญญานี่แหละสำคัญพี่น้อง ถ้าบ่ผิดสัญญารับรองครับ ดีทุกอย่างครับ แต่ว่าคันเฮาผิดสัญญานี่เฮาเสียเปรียบ แต่ว่าถ้าบริษัทผิดสัญญานี่ลำบากครับ พวกเฮาลำบาก ต้องหาหม่องขาย ต้องร้องเรียน ต้องหลายๆ อย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมยังเลือกปลูกโกโก้ ทั้งๆ ที่รู้ว่าระบบพันธสัญญามันบ่ค่อยให้ความยุติธรรมกับเฮาปานใดนะครับ แต่ว่าบริษัทใดที่มีธรรมาภิบาล หรือว่าบริษัทใดที่เขามีผู้บริหารที่เข้าใจเกษตรกร มันก็โอเคครับ เพราะว่าเฮาบ่ต้องหาตลาดเองนะครับ สามารถปลูกจำนวนที่หลายได้ แต่ว่าหากว่าบริษัทบ่ซื้อ ผมก็สามารถ ผมคิดว่านะครับ ผมพิจารณาแล้วว่าพืชที่ผมเลือกปลูกนี่ โกโก้นี่คือฮอดมื้อมานี่ เฮาบ่ต้องเร่งขายผลผลิตในมื้อนั้น บ่คือพืชผลไม้ชนิดอื่นนะครับ โกโก้นี่เขาออกฝักมา พอฝักแก่เฮาก็ตัดออกมา ตัดออกมา มาล้วงเม็ด บ่ม ตากแห้งไว้ นั่นคือสิ่งที่เฮาคิดอยากจะเฮ็ด แต่ว่าผมบ่อยากเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ ผมอยากขายผลสดนะครับ ผลสดตามที่บริษัทเฮ็ดสัญญาไว้ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็ต้องแน่งต้องแน่งอยู่จั่งซี้แหละครับ บางผู้บางคนเป็นกลุ่มนะครับ หลายร้อยไร่ ก็บ่ทันได้ขายผลสดกันจักคน อันนี้คือบริษัทพันธสัญญานะครับ เวลามาส่งเสริมเขาสิบอกว่าดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ มีรายได้จั่งซั้นจั่งซี้ รับซื้อผลสดตั้งแต่ลูกแรก เอาทุก ไม่ต้องเลือกขนาด สารพัดสิว่าไป เฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้ซื้อต้นกล้าเขา นี่คือเทคนิคนะครับ ซึ่งผมน่ะยอมรับนะครับ ยอมรับได้ว่ามันเป็นจั่งซี้ คือมันเป็นช่องทางทำมาหากินเขา แล้วบัดนี้พอเฮาตัดสินใจปลูก มันก็เป็นช่องทางทำมาอาชีพ ทำมาหากินเฮา เพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างคิด อยากจะมีช่องทางทำมาหากิน มันก็เลยไปนำกันออดหลอดนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกแล้วโกโก้นี่ ผมคิดว่าเป็นพืชที่ตอบโจทย์ชีวิตได้อยู่นะครับ งานก็บ่ถึงกับหนักครับพี่น้อง บ่คือเก็บบักลำไย บ่คือเก็บบักเงาะ เก็บมื้อนี้บ่ได้ขายก็เน่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเรียกว่าปลูกโกโก้ แต่ว่าก็ที่เอาเงาะเอาหยังมาเสริมไว้นะครับ ส่วนใดที่มันตาย ถ้ามันตายก็ที่เอาหยังพืชผลไม้รากไม้ ผลหมากรากไม้อิหยังที่มันพอปลูกได้นะครับ เพราะว่าได้วางระบบน้ำไว้แล้ว เอามาปลูกแซมไว้ พอได้ประดับสวนแล้วก็พอได้ไปกินนะครับ ไปกินไปฝากไปต้อนคือเก่า เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ เป็นหยังสวนลุงชวนจึงเลือกปลูกโกโก้เป็นพืชหลักนะครับ ปลูกถึง 400 ต้นนะครับ แค่เฉพาะต้นกล้านี่ ผมซื้อประมาณเกือบ 500 ต้นนะครับ มันตายไป มันเหลืออยู่ประมาณ 400 นี่แหละ 400 ต้น หรือว่าตีว่า 500 ต้นนะ ต้นกล้าต้นละ 200 ครับพี่น้อง ที่ซื้อเขามาปลูก ซื้อภายใต้ระบบพันธสัญญา เขาอยากขายต้นกล้า ผู้ใดเขาก็บอกว่าจั่งซั้นครับ ตอนแรกเริ่มต้นเขาก็บอกว่าสิขายต้นกล้า ขายปุ๋ย เอาก็ซ่างแล้ว เฮาซื้อมาแล้ว เฮาปลูก เฮาได้ต้นไม้นะครับ อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้ต้นไม้ไว้ในสวนเฮา มีสีเขียวนะครับ ส่วนหมากผลมันก็ถือว่าเป็นกำไรเฮา บ่ต้องคิดอิหยังหลายนะครับ เฮาบ่ได้เดือดร้อนนะครับ ลงทุนก็ลงทุนไว้ฝากไว้ในดินนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้สวนลุงชวนก็นำเสนอนะครับ พืชกระแส แล้วก็พืชเศรษฐกิจ แล้วก็พืชยั่งยืน แล้วก็เป็นพืชพันธสัญญาที่มีตลาดรองรับ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ แดดร่มลมตกก็ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอย่างอากาศนะครับ เฮ็ดอันใดก็ให้ประสบผลสำเร็จตามความมุ่งมาดปรารถนานะครับ มื้อนี้สวนลุงชวนลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อาจจะเอาไม้ไผ่นะครับ เป็นหยังยังเลือกปลูกอันนี้ เพื่อที่เอามาอธิบายอีกในคลิปต่อไป คลิปนี้สบายดีครับ สวัสดีครับ